สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะเนี่ยเรากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยกับสิพาพี่น้องนะคะขี่รถมาเล่น มาบีบบ้านมาเล่นน้ำบ้านนายหูดำค่ะมื้อนี้ อืมอิ่มมาดูค่ะพามามาชมบรรยากาศมาชมสวนเนาะค่ะขอกหัวขอกไก่บ้านพ่อปูนี่แหละค่ะพ่อปูเราก็อยู่นานี่เนาะแล้วก็ต้นออกต้นไผ่โอ้บ่มีหน่อไม้บ่เธอตัดไปต้มนะเธอ
อืม เราจะมีเถอะเดี๋ยว
นะ คิดว่าก็เลยสิพาพี่น้องนี่ล่ะเบิ่งบรรยากาศน้องพุ่นน่ะเธอไปถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้องแล้วก็สิพาไปหาหมุมหอยเบิ่งดูค่ะหมุมหอยเชอรี่มาต้มแซ่บๆกับแจ่วดูค่ะเดี๋ยวจะได้เพราะเธอก็เมนน่ะ
ครับ เป็นตายอยู่เถอะเอาไปเลย
พุ่นน่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งอันน้องนะเธอ
อืมครับบรรยากาศน้องครับ
นี่หอยอยู่บ่เธอ
เดี๋ยวหามันกันเถอะ
หาเบิ่งหอยดู อืมต้นผักต้นพร้าวดกดกพี่น้องพระปูเรามีอันสูตรดีค่ะแล้วเฮ็ด เอาเกลือเอาหยังบุค่ะมาใส่พุ่นน่ะมันต้นนี้แห้งคักค่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเอามาพากินจักหน่อยเบิ่งนี่พุ่นน่ะ ต้นนี้เพิ่นอยู่ใกล้ขี้งัวค่ะออกทุกแสงทุกข้างพุ่นน่ะเตี้ยๆหนึ่งเด้อค่ะนี่พุ่นน่ะมึงดู ออกมาพี่ก็มีอีกเด้อค่ะ อืม เนี่ยต้นนี้เป็นหมากดีนี่เนาะ มะพร้าวค่ะพุ่นน่ะมะพร้าวบ้านเฮาเด้อค่ะบ่แม่นมะพร้าวน้ำหอมมันเนี่ย พุ่นเบิ่งในหูดำ เห็นแล้วบ่เธอเอาอยู่นี่ไปตื้มกันก่อนนะ เด้ค่ะอืมนี่พี่น้องเห็นบ่โอ้ย นี่เอาไหมเธอ หนึ่ง
นี่ไงพี่
พุ่นน่ะ อ้าวหน่วยนั่นใหญ่นี่น่ะพี่น้องนี่ล่ะนั่นคือสมัยตะกี้หอยปังมันจะฟูแบบนี้เด้อค่ะอันนี้เป็นหอยเชอรี่ไงค่ะ
นี่ไง ว้า
อืม พริกหญ้าขึ้นเนาะเธอเนาะอะไรเพิ่นยุดใต้หญ้านี่เอง ดูค่ะ
อยากกินแล้วเรา
เอาหญ้าออกนะเธอ
อยากกินแล้วเรา
อืม
เดี๋ยวเธอเนี่ย
แล้วค่ะ
เดี๋ยว สองสามสี่
โอ้ บัดใดเพิ่นอยู่นะมึงสิเนาะ เธอบอกว่าอย่าเอาหญ้าใส่ต้นเอาหญ้าออกนะเธอค่อยงาม สรุปแล้วเอาอยู่หนองนี่ก่อนนะค่ะ เอาหญ้าลงเพิ่นจะมาเฟียอยู่น้ำหญ้าปะเธอ
เนี่ยเนี่ย
อืม
เพิ่นไม่กินเนี่ย
อืม นี่บรรยากาศเนาะค่ะ ตืดมา เห็นปะค่ะ อืม บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะเป็นตะยูพี่น้อง อืมงุ้มไปค่ะ
โอ้นี่เห็นไหมเอ๊ะ
อืม
ถูกมาแล้วครับ
พี่น้องบางคนสิตกน้ำแต่บัดนี้ค่ะทั้งไทยทั้งสีเอาหอย นานโอ้ โอ้ยโอ้ย ต้องรุ่นนี้หมดเนาะค่ะนี่ คุณน่ะ อืมงามเนาะพี่น้องอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ อืมเอา ที่จริงอยู่ใต้นี่คือสิหลายอยู่ดินี่เธอ ใส่ อ๋อเด้เอาเลย
ใจนี่บ่เหรอ
อืม เสียงหมู
แม่นดีอ่ะ
น่ะ ห้าม
เงา
อืมชมบรรยากาศพี่น้องพุ่นนะ
เล่นน้ำกันครับพี่น้อง มาเล่นน้ำครับ
เกี่ยวเขาออกแล้วพี่น้องก็ส่งพี่น้องก็ถามเข้ามาอยู่ค่ะแบบอันเกี่ยวกับเกี่ยวเนาะค่ะเกี่ยวเป็นข้าวดอเป็นข้าวที่ว่าอายุที่ว่า สี่เดือนกว่าเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะอันนั้นข้าวงั้นคือข้าวใหญ่ อายุเพิ่นจะโดนกว่าแต่ว่าจะอ่อนแสบดีค่ะ
นี่เหรอ
เขาก็คอ นี่ เล่นน้ำแล้วบ่เนี่ยเธอ
มาไม่ถึง
สิบ่ได้ว่านแหบ่
วันเหียกันนะ
<laughs> นี่พี่น้องเบิ่งค่ะนะเห็นบ่เดี๋ยวรอให้นายหูดำมาเอาค่ะ น้ำเลิก นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะหอยเนี่ยค่ะ
อืมหน่วยไงเลย
หน่วยใหญ่ใหญ่ สอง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 นะอยู่เนี่ยสิบ่มีสองบัดนะเธอนี่เห็นบ่พี่น้อง มึงมีบ่
ไม่เดียว
มีหน่วยเดียวเนาะ
เหมือนกันเนี่ยเหรอ
อืม <laughs> สุดท้ายก็ได้ลงเล่นน้ำเราอยากเล่นน้ำค่ะแดดฮ้อน
เห็นไหม
ได้บ่
โอ้ลูกไหลเคลียร์กันเคลียร์ลูก
<laughs> ลูกหลายแล้วเนาะเพิ่นก็ไข่หลายก็ดอกสีชมพูเต็มหนองอยู่ค่ะ
ผมบอกกัน
เห็นไหมดับงมกันค่ะ มันเข่าด้วยบ่เนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะ งามคักค่ะข้าวปะปู ข้าวเจ้าเด้อค่ะเนี่ยหวงมึงจ้ะ มึงหวงค่ะ อ๋อ ข้าวเจ้าเนี่ยค่ะเขาเนี่ย อันนี้สงสัยก็สิได้เกี่ยวเอาแล้วค่ะมีสองไห้นี่แหละ คนอยากเล่นน้ำซื่อๆดอกพี่น้อง เบิ่งค่ะแต่ว่าหอยเขาก็ได้หลายแล้วค่ะเนี่ยพุ่นน่ะอืมตัวนี้งามงามค่ะ มีปะเถอะ อืมหนองไงแล้วพี่น้องแต่ว่ายามแรงมาก็น้ำหมดเด้อค่ะเนี่ยหนองเงี้ยกว้างเนี่ยค่ะ ยามแรงมาก็น้ำหมดคือกัน อืม นี่มาดำหากัน โอ้เราลงไปกลางละน้ำบ่รีบหัวต้นน่ะเนาะ
ว่าหมูตื่นเลย
อืม
ยางงมหมดยาง
แสดงว่าเพิ่นย่างลุยได้เด่นเนาะ
ได้เหรอ
โอ้บ่แม่นตรงมัน
มันเป็นโน้นดิ
เอออันที่ว่าเพิ่นจกดินไว้เนาะ มีปะ เบิ่งพี่น้องสิไปปวดเหือกันค่ะ นะ ปวดเหือไปนะ พายตามหานายหูดำกัน พายเรือเองอีกแล้วค่ะนี่ เออไป ขี่เรือน้ำสะเสริมค่ะ ไปพี่น้องว่ามีคนพายให้ พายเองพายเองค่ะ พายเองพายเอง อืม
หอยตัวนี้ ไอ้นี่ไอ้พี่
ฮึ
ทางเนื้อเท่านั้นตัวนี้ไง
บ้า เดี๋ยวนะค่ะ โอ้หาเก็บกินน้ำเรือเลยว่ะเธอ
เนี่ย
กูด่าโอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จากโตเธอ
เดี๋ยวผมกัน ดูใครได้ไหล ใครเตรียมเลย
ที่น้ำพื้นบ่มีบ่น มีบ่
นี่นี่นี่ดูดู
ไปค่ะไปเบิ่งแล้วเก็บไปเนี่ย <laughs> มาพี่น้อง มาขี่เรือน้ำกันค่ะสเสริมพาเป็นเป็นคนขี่โอ้ นี่แหละจะมาสมาไข่หลายนี่สะดอกสีชมพูออกหลากอยู่เถอะโอ้ เอาหลายๆแล้วเถอะ เฮาไปปล่อยไว้ในสาเฮาละเฮากลับไปกินเมื่อไรก็ได้ มีปะ อืมเบิ่งไข่เพิ่นค่ะ พูดนะ พูดนะค่ะพายเรือค่ะ แล้วเสริมนั่งที่ทั้งเรือด้วยเนี่ยค่ะพายเองอีกด้วยค่ะ
ให้ได้เด้อเด้อเด้อ ให้
เก็บหอยซอยกันตัวเนาะ หอยมันมาปูในอุ้มสิล่ะ เด้เด้เด้ เด้
ไป
นี่เหี่ยน้อยหน่อยๆเกาะน้ำกกใหม่
เขา เขาได้ออกบ่ได้ครับพี่น้อง
เก็บมาแล้วนะเถอะ
เข้าไปแล้วออกบ่ได้ครับวันนี้
เดี๋ยวไปปล่อยนะ
<laughs> เข้าไปแล้วออกบ่ได้
เก็บไปไว้เลี้ยงพร้อม
ไปครับ
พายเรือผู้เดียวพี่น้องพุ่นนายหูดำเป็นคนเก็บค่ะหอยเฮาก็ได้หลายเลยเด้ค่ะเดี๋ยวจะสืบสิรวบรวมสู่เบิ่งเด้อค่ะหอยหนองนี่น่ะสะอาดดีพร้อมพี่น้องเพราะว่าเป็นเป็นหอยน้ำหนองกว้างค่ะเบิ่งข้างหลังเสริมพุ่นน่ะ
มันมันหอยเลยนี่
ไปไปไปเบิ่งค่ะ เบิ่งพี่น้องเคยเห็นปะค่ะคนพายเรือแขนเดียวเนาะค่ะนี่ เห็นปะค่ะ โอ้นายหูดำมุดเอาค่ะ <laughs> แม่นปะเถอะโอ้หน่วยไง เอามาใส่เลย พายเรือแขนเดียวค่ะ ได้ปะเถอะ ได้ยกค่ะเพราะว่าเสริมก็เห็นน้ำเด้คู่หนึ่งเห็นปะค่ะหอย เนี่ยมันจะอยู่น้ำมันเสียค่ะเอาสิเอาไง เด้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 นั่นนั่นนั่นเห็นไหมน่ะเออ ละเด้ค่ะกำลังงามอ้วนอ้วนค่ะ อ้วนดีพี่น้อง เพราะว่าคนอยู่สูงนี่จะเห็นดีกว่า เพิ่นว่าเพิ่นอันแดดส่องตะเวนนะค่ะ
แดดส่องพื้น
เดี๋ยวสิเบิ่งซอยเรากันนะคะได้ปะเธอ อืมงามนี่ค่ะ นั่นล่ะนั่นเห็นบ่ฉันบอกเธอเบิ่งข้างลุ่มเอาจังมา เธอเบิ่งเทิงบ่ได้ดอกเธอเธอบ่เห็นหู เพราะว่าตะวันมันจะส่อง
นี่
น่ะเห็นบ่
สอง
นั่น โยนขึ้นเลย เธองุ้มเอาโลด งุ้มหอยน้ำต่อฟังสิล่ะพี่น้องเบิ่งหนองน้ำพุ่นน่ะค่ะบรรยากาศดีดีแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ มาค่ะมาขี่เรือเล่นน้ำสดเสริมพุ่นน่ะ น้องอยู่นะในหูดำนี่เด้อค่ะนี่มาเล่นพี่ละมือนี่ ไปค่ะ อืมพี่น้อง เบิ่งค่ะคือบ่ค่ะอย่างเราอยู่ในน้ำแล้วยังคือหนู <laughs> ไหน อืมได้น้อยใหญ่เนาะเถอะเนาะ
ออกไปหุ่นดี
นึกว่าไม่เน่าอีก
อ้วนดี อ้วนดี
อืมคือหอยโข่งนั่นนี่เนาะ
อ้วนจน
นี่แหละก็สิว่าหอยโข่งหลายเพิ่นน่ะคล้ายๆกันเถอะ
เงินวะ
ได้เถอะเบิ่งตรงต้นนั่นล่ะนะเห็นปะ เห็นบ่ เลิกเติบบ่น่ะ อืม ส่วนนี้ก็เลิก เห็นบ่
ลองหน่อย
อืม
เราจะ
งามตอนน่ะเธอ
เนื้อเรือไป
มาพี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งพายเรือมือเดียวกันนะอ๋อ พายเรือมือเดียวกันค่ะเหี่ยมาพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนี่ อืม ค่ะเต็มเรือเดี๋ยวเขาก็ไปเกี่ยวเส้นเรือไปก่อนค่ะ
ต้องมันซื้อไปด้วยเฮ็ดพุทธ
ค่ะเสริมกับสิพายเก็บไปน้ำเด้อค่ะเนี่ย พี่น้องเบิ่งดูค่ะการเพาะพันธุ์ของเพิ่นนะพุ่นนะ อืม กระดอกกระเดือกค่ะ อืม โอ้ ได้อีกแล้วค่ะ พี่น้องอยู่กลางแม่น้ำพุ่นได้เนี่ยค่ะ อืม <laughs> ได้อยี่บ่เถอะ
ย่างไปพุ่นเด้อ
จะสมพายเรือก็ได้ค่ะบัดเนี่ย มาพี่น้องพายเรือไปน้ำกันค่ะ
ไปเบี้ยวนี่
หืม ไปค่ะ ในคุณดามาจะเสริมพายเบี้ยวสันมึงจะเสริมพายเรือไปต่ำแล้ว บรรยากาศดีดีได้พี่น้อง <laughs> มาจะต่ำเธอกล้าไล่สันบ่ ไปสุดท้ายพี่น้องไปเก็บหอยก่อนนะ จะเก็บอยู่กลางนี่ก่อนหอยจูบวะ
ไม่ไหล
อืม พี่น้องเบิ้งนี่ อืม พี่น้องเบิ้งนี่เถอะ ไปค่ะ
โอ้จุดปากโค้งตัวเนี่ย
เขาโคกโอ้ยเขาโคกสันเขาอันนี้กันฮะ อ่อนขอกกัน อืม โอ้ยเราอยู่กลางพนา โอ้โอ้โอ้ตายตายตายลืมลืมเบรกลืมเบรกลืมเบรก ลืมเบรกค่ะ ค่ะมาหอยซอยกันเนาะค่ะ มาเด้อพี่น้องม้วนๆค่ะพามาเก็บหอยเดี๋ยวเอาเบิ้งผลงานให้เบิ้งค่ะหอยก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะเราจะเป็นคนพายเรือเลยนะหัวดำเราก็ลุยหนองเองเลยค่ะโอ้อยู่กลางหนองผลพี่น้อง ผลค่ะ มาค่ะ ผลเราอยู่กลางหนอง ได้ปะเถอะ
จะไปจูบ
อืมหอยจูบกับหอยจูบโลด
ได้ไหนไม่อยากมุด
ไปพี่น้อง ให้เรางมกันนะค่ะ พี่น้องมึงดงเนี่ยยกค่ะพุ่นน่ะไข่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มุดเอาน้ำบัดเถอะ
มุดเอาน้ำว่างเลย
อย่าไปให้เราใส่เรือกันค่ะ เราเก็บใส่เรือก่อน พายเรือกับหลังค่ะ
ต่อครับ
แต่มีรถเถอะเอาใส่เรือ ใส่เลยขาก่อน อืม ผมเลยไปเนี่ย มันคนหมุดเอาครับนะ โอ้ หน่วยไงจนว่าแล้วมันต้องยุดงหันจังมาเถอะ พูดพี่น้องอยุเรือเขาบังคับไทยเบังค่ะ โอ้เต็มเรือเลยพูน เอาเก็บเอาค่ะ มามาเล่นน้ำมือเนี่ยพูนนะ มาเด้อพี่น้องเก็บหอยมันมวนค่ะ
เอาแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วบ้างไปเรืออีกกันนะพี่น้องไปเรือมือเดียวกันค่ะ
ล้วน
เอา กลับขึ้น กลับขึ้นจังไหนเนาะบัดนี้พายเรือมือเดียว ยางมาปลายทางหันรถได้เถอะ มาเลยมาใส่เลย พายเรือมือเดียวค่ะ
เบิ่งอ้วนวัน
อืม มึงดูพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ ใส่เลยเถอะ ผมต่อเลยเด้อพุ่นน่ะในดงน่ะมีตะไคร้ค่ะ ไข่หอย ได้ปะ ได้ปะเอาหมดอีก <laughs> หมดอีกแล้วพี่น้อง เอาโอ้โห โอ้ เอาหอยตาย หอยตาย ได้อยูเป็นเปล่า เอาพอแล้วล่ะประเด็นเนาะ มามาเก็บกันค่ะ
เก็บกันครับพี่น้อง
เก็บกันค่ะเบิ่งหอยพี่น้องพุ่นน่ะหอยเต็มลำเรือเลยเบิ่งค่ะพุ่นน่ะ เนาะ อืม ย่างหอยนะ
ย่าง
เอาไปผัดเผ็ดแซ่บไปดิเนี่ยเธอ
ว่าจะย่างนะตำเครื่องมักย่าง
โอ้นี่น้อยจะได้พันนี่นี่
เอาไปไว้น้ำ
หอยจูบ
เดี๋ยวอย่างน้อยน้ำบกเขามางมหลายสิ
เมน
ก็พอกินกี้
ตะกี้พ่ย่านน้องนี่เลยเด้ตั้งแต่มือที่เอาเรือขึ้นเห็นปะเป็นย่าน งามเนาะ
เรือขึ้นเลย
หอยน้องนี่เพิ่นจะเหลืองๆแล้วค่ะ
ไม่ใช่เรือขึ้นใส่
เอาเหือนี่เด็กขึ้นเหือที่ว่าหอยจมน้ำเด้แล้วมีปิ่งตัวนี้
โอ้
ตัวนี้ติดขึ้นมาสุดๆก็เลยย่านไปเลย อืม ยังว่าเหมือนเด้อค่ะ
ฝุ่นเตรียมลำเรือไปครับ
เต็มน้ำเรือเลย เอาเรือไปที่
ก็พิมพ์ที่ไม่เอง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมอืมตีนมาเดี๋ยวปุ๊บลงนี่
หอยเสียเบิด
เสียหมด ไม่เสียใครเยอะคนนี่แหละตก
อืมเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวอีกนี่มองตีนเถอะเอาหมวกหมวกมานำ อืมเดี๋ยวมาอยู่มอง
อืม
ผ่านเหือนะ แล้วอีกหมวกหมวก
นี่มีปะ
มี
วินน้ำมันเงื้อแล้วปะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ได้หลายครับพี่น้องคน
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนค่ะ
ไปครับ
เสริมวินเหงือ
ผูกไว้ครับเดี๋ยวเป็นไหล อยู่ปะเถอะ อยู่อยู่ปะ
อืมเบิ่ง น้องเบิ่งค่ะ คุณน่ะ หอยนะค่ะที่ตั้งหลายมีตัวน้อยใหญ่ๆเนาะเธอเนาะ
แม่น
เนี่ยเห็นบ่หอยน้องเนี่ยมันจะเป็น หอยออกหน่วยเหลืองๆงามงามที่มัน ว่ามันตุ้ยดีพุ่นน่ะ
อ้วนจนปีออกมาครับ
อืม คลิปนี้เนาะค่ะก็เสียไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมาเล่นน้ำน้องเนี่ยค่ะเมื่อเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะพานายหูดำแล้วก็พี่น้องมาพายเรือเล่นน้ำนองนี่แหละเนาะค่ะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
จะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ